สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัวหนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค นั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ในสายหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเล ซึ่งหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเลนั้นได้ถ่ายทอดวิชามีดหมอมาสู่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ แล้วหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพก็ได้ถ่ายทอดมาสู่หลวงพ่อพัฒน์อีกที วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆ และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเอง หลวงพ่อพัฒน์ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับท่านที่สนใจวัตถุมงคลนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ หรืออีกหลายๆช่องทางนะครับ ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะร่วมมหาบุญสร้างมหาเจดีย์กลางน้ำกับหลวงพ่อ หมายเลขบัญชีขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับวัตถุมงคลมีดหมอ แล้วก็วัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อ ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เรามาเริ่มกันที่เลดรุ่นวางศิลาฤกษ์ศาลาร้อยปี รวยโภคทรัพย์เก้าเก้า ที่นี้ก็จะเป็นนะครับเลดหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วน วัดจัดสร้างในวาระวางศิลาฤกษ์ศาลาร้อยปี เมื่อวันที่ หก มิถุนายน ปี หกสาม หลวงพ่อพัฒน์ท่านเมตตาจิตอธิษฐานจิตปลุกเสก เป็นกรณีพิเศษนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลแด่สาธุชนผู้ร่วมบุญ หน้าเลดจะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อในซุ้ม อักขระล้อมรอบ และยันมิ ด้านข้างซ้ายขวาเป็นไก่ ซึ่งเชื่อว่าไก่เนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ของการทำมาหากินเก่ง นะครับ ก็คล้ายๆของหลวงพ่อรวยเลยนะครับ มีคาถาของพระศิวลีณชาลิติล้อมรอบ ส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็นหลังยันพุทธซ้อน ซึ่งเป็นยันตำรับของหลวงพ่อเดิม เราจะมีถุงเงินถุงทอง ยันณอุณาโลมล้อมรอบ เป็นซีลเดิมนะครับ ยังไม่ได้แกะนะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาน้ำเงิน สร้างน้อยนะครับ เพียงแค่ สามร้อย เส้นเท่านั้นนะครับ เป็นเลสที่มีน้ำหนัก สี่ บาทนะครับ แล้วก็ยาว เจ็ด นิ้ว แล้วก็ต่อโค้ดอุนะครับ นี่เลยครับ ซีลเดิมยังไม่แกะนะครับ สภาพสวยมือหนึ่งนะครับ วันวางศิลาฤกษ์ศาลาร้อยปีนะครับ ตรงกับวันที่ หก มิถุนายน ปี หกสาม เกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคาหรือจันทคราส ถือว่าเป็นวันแรงนะครับ วัตถุมงคลที่ได้ทำพิธีพุทธาภิเษกในวันนี้จะมีพุทธคุณทางเมตตามหานิยม แคล้วคลาด มหาอุด ป้องกันพูดผีปีศาจ อิทธิคุณของพระราหูนั้นเรียกว่าครอบจักรวาล เด่นเรื่องมหาอุดคงกระพัน ผู้ครอบครองย่อมไม่มีวันตายโหง คุ้มครองให้พ้นจากอัคคีภัยโจรภัย ฟ้าผ่า คุ้มครองให้พ้นจากอำนาจพูดผีปีศาจมนต์ดำคุณไสยทั้งปวง เรียกทรัพย์สินเงินทองทำให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐี ทำให้พืชพันธุ์ที่เพาะปลูกบริบูรณ์ได้ผลดี เป็นเมตตามหานิยมทำให้ผู้บูชามีสุขภาพจิตสุขภาพใจแข็งแรง ค้ำชูดวงชะตาไม่ให้ตกต่ำแม้ยามพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก แต่ที่มองหาอยู่ ก็ทักถามมาได้ นะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อ แร่บางไผ่รุ่นแรกปี หกสาม ที่นี้จะเป็นนะครับ เหรียญหล่อแร่บางไผ่ ซึ่งแร่บางไผ่นั้นเป็นท่ากายสิทธิ์มีฤทธิ์ในตัวเอง มีแห่งเดียวในเมืองไทยที่คลองบางคูรัดจังหวัดนนทบุรี รุ่นนี้นี่ได้ทำการปลุกเสกเมื่อวันเสาร์ที่ สิบ ตุลาคมปี หกสาม นะครับ ณ วัดห้วยด้วน โดยหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมอธิษฐานจิตปลุกเสก ซึ่งเป็นรุ่นสร้างศาลาร้อยปี โดยมีพระอาจารย์สมศักดิ์ แห่งวัดนครอินทร์ จังหวัดนนทบุรีนะครับ สร้างถวาย เหรียญหล่อ เนื้อแร่บางไผ่นี้ ก็จะเป็นแบบปิดทอง ในพิมพ์นะครับ ซึ่งจำนวนการสร้างเนี่ยถือว่าน้อยนะครับ เพียง สองพัน เหรียญเท่านั้น นะครับ แล้วก็จะมีแบบ ไม่ปิดทองอีก สี่พัน เหรียญ นะครับ ซึ่งแบบนี้นี่หายากนะครับ แล้วก็กล่องก็จะใหญ่กว่าปกตินั่นเอง นะครับ การค้นพบแร่บางไผ่ที่คลองมาคุรัตของพระอาจารย์สมศักดิ์เนี่ยนะครับ หลังจากที่แร่บางไผ่ได้หายสาบสูญไปนับร้อยปี ก็ได้นำมาสร้างพระเนื้อแร่บางไผ่ตามตำราเดิมของหลวงปู่จันทร์วัดโมลี ด้วยวิธีการหล่อพระทีละองค์ด้วยขั้นตอนที่พิธีพิถันทุกขั้นตอนนะครับ เพื่อความสวยงามแล้วก็ด้วยพุทธศิลป์นะครับ ซึ่งกรรมวิธีเนี่ยทำแบบโบราณเลยนะครับ ตามแบบฉบับของหลวงปู่จันทร์วัดโมลี เพื่อสืบสานตำนานการสร้างพระเนื้อแร่บางไผ่ของเมืองนนท์ที่หายสาบสูญไปนับร้อยปีนะครับ ซึ่งพระอาจารย์สมศักดิ์นะครับได้นำแร่บางไผ่ที่พบเนี่ยนะครับมาบดให้ละเอียดเป็นผงแล้วก็ใส่ลงในเบ้าหลอมตามกรรมวิธีโบราณนะครับ แล้วก็จึงนำมากดเป็นพระทีละองค์นะครับ นะครับนี่ทำกันที่วัดเลยนะครับ แล้วก็อิทธิคุณของแร่บางไผ่เนี่ยถือว่าครอบจักรวาลนะครับ เป็นน้องๆเหล็กไหลเท่านั้นเองนะครับ และที่ที่มองหาอยู่นะครับ ก็ทักถามมาได้นะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นเหรียญรุ่นสร้างหอฉันไตรมาสปีห้าเก้า ที่นี้ก็จะเป็นนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟ ซึ่งสร้างประมาณไม่เกิน หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ เหรียญนี้นี่มีความสวยงามนะครับ ผิวไฟแดงๆเดิมๆเลยนะครับ หมายเลข ห้าสามสี่ ด้านหลังจะเป็นยันหนุมานเชิญธง ซึ่งเป็นยันครูของหลวงพ่อนะครับ ซึ่งหลวงพ่อท่านสำเร็จยันหนุมานนะครับ แล้วก็สักไว้ที่แขนของท่านด้วยนะครับ ถือว่าเป็นยันครูยันเอกของหลวงพ่อเลยนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นี่ปลุกเสกเดือนมิถุนายนปีห้าเก้านะครับ แล้วก็นำเข้าไปในโบสถ์เพื่อปลุกเสกต่ออีกหนึ่งไตรมาสเต็มๆนะครับ ประสบการณ์ที่พบนะครับ ที่เล่าขานกันมาก็ไม่ว่าจะเป็นโดนฟ้าผ่าถึงสองครั้งก็ไม่เป็นไรนะครับ โดนจ่อยิงกระสุนด้านไม่ออกสักนัดเลยนะครับ ก็จะมีตกตึกรถชนรถคว่ำแล้วก็อีกหลายๆเรื่องราวที่พบเจอปาฏิหาริย์เหนือคำบรรยายนะครับ เป็นเหรียญที่ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็ห้อยเหรียญนี้นะครับ แล้วก็หลายๆท่านก็ห้อยเหรียญนี้เช่นกันนะครับ โดยเฉพาะคนใกล้ชิดคนในครอบครัวเนี่ยนะครับ ผมก็จะให้ห้อยเหรียญนี้นั่นเองนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของมหาโภคทรัพย์นี่ถือว่าเด่นเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ นอกจากปลุกเสกหนึ่งไตรมาสปีห้าเก้าเต็มแล้วนะครับ พิธีปิดเนี่ยก็ยังปลุกเสกอย่างยิ่งใหญ่ ปลุกเสกพร้อมกับมีดรุ่นหอฉันอันโด่งดังแล้วก็ตะกรุดต่างๆนั่นเอง นะครับ ซึ่งพระเกจิอาจารย์ที่ร่วมปลุกเสกก็มีหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนหลวงพ่อวันวัดคลองคูณหลวงพ่อเร่งวัดดงแขวนหลวงพ่อสะอาดวัดเขาแก้วหลวงพ่อสุนทรวัดท่าพระเจริญพจน์ หลวงพ่อเดชวัดสังฆมงคล หลวงพ่อสนมวัดท้ายน้ำหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยแล้วก็หลวงพ่อโฉมวัด เขาปัทวี ใครที่มองหาอยู่นะครับเหรียญโซเชียลประสบการณ์ก็ทักษะมาได้นะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นพระปิดตายันยุ่งรุ่นสมปรารถนาปีห้าแปด เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นนะครับ พระปิดตายันยุ่ง รุ่นสมปรารถนา เนื้อทองเหลือง นะครับ จำนวนการสร้างเนี่ย เพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นนะครับ ต่อโค้ดใต้องค์พระองค์นี้ถือว่าหล่อติดคมชัดลึกสวยงามมากนะครับเลี่ยมเก็บผิวไว้อย่างดีซึ่งเป็นพระยุคเก่าของหลวงพ่อนะครับ เรียกว่ายุคต้นที่หายากมากๆนะครับ มีอยู่ในรายการประกวดทุกงานเลยนะครับ ใครที่หาพระปิดตา ยันยุ่ง ของหลวงพ่อเอี่ยมวัดหนังไม่ได้นะครับเพราะว่า หายากแล้วก็ราคาหลักล้านนะครับ ก็ลองมาใช้พระปิดตายันยุ่งของหลวงพ่อพัดดู นะครับซึ่ง หลวงพ่อของเรานี่ก็ศักดิ์สิทธิ์เช่นกันนะครับ ใครที่มองหาอยู่นะครับ เดี๋ยวองค์สุดท้ายแล้วนะครับก็ทักถามมาได้ นะครับ รายการต่อไปก็จะเป็น พระรูปเหมือน เนื้อดินรุ่นโคตรเหนียว ดินดีวัดห้วยด้วนนะครับ เตรียมงานสร้างตั้งแต่ปีห้าแปดนะครับสร้างมาปีห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง เพื่อจะออกทำบุญในปีหกสอง นะครับ ซึ่งเป็นพระเนื้อดินที่เก็บไว้ในโบสถ์แล้วก็ผ่านพิธีมามากกว่าหนึ่งร้อยพิธีเลยนะครับ พระเนื้อดินวัดสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะนำมาแจกนะครับโดยหลวงปู่เนี่ยได้นำมาแจกตั้งแต่ปีหกสอง แล้วก็ปีหกสามนะครับจนหมดนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็ จะเก็บ กันเยอะนะครับแล้วก็มีบางส่วน นะครับ แล้วก็เป็นส่วนเยอะด้วยนะครับที่พระอาจารย์ไพศาล แห่งวัดไทรงามเนี่ยนะครับนำไปบรรจุกรุนะครับดังนั้นนี่ พระจึงเหลือหมุนเวียนเปลี่ยนมืออยู่ในสนามไม่เท่าไหร่ นะครับ ที่เรียกกันว่ารุ่นโคตรเหนียวเนี่ยก็มีเรื่องเล่ากันนะครับก็คือมีเด็กที่แขวนเนี่ย รุ่นนี้นะครับไปฉีดยาปรากฏว่าเข็มฉีดยาไม่เข้านะครับ แล้วก็มีคนเอาไปลองยิงด้วยนะครับ ปรากฏว่ายิงไม่ออกนั่นเองนะครับก็เลยทำให้มีคนตามหาพระรุ่นนี้ตั้งแต่ บัดนั้นเป็นต้นมานะครับแล้วก็เรียกขานกันว่ารุ่นโคตรเหนียวนะครับซึ่งจริงๆแล้วนี่ ก็ไม่แนะนำให้ไปลองนะครับไม่ดีเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ขอให้แท้เนี่ยทุกรุ่นดีหมดนะครับ ซึ่งพระรุ่นนี้นี่สร้างทั้งหมดเนี่ย แปดหมื่นสี่พัน องค์ นะครับตาม พระธรรมขันธ์ นะครับ แล้วก็ผมเนี่ยก็คัดสวยเอามาเลี่ยมเก็บผิวไว้อย่างดีนะครับ แต่ทีนี้ถือว่าคัดสวยแล้วนะครับเพราะว่าพระรุ่นนี้นี่หาสวยๆนี่ยากเลย นะครับ สวยกว่าที่ลงในหนังสืออีกนะครับ มีมาแบ่งปันสามองค์สำหรับใครสนใจนะครับก็ทักถามมาได้นะครับ รายการต่อไปก็จะเป็นพระผงรูปเหมือนหลังยันรุ่นแรก เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นนะครับ พระผงหลังยันดวงอัครมหาเศรษฐี ซึ่งปลุกเสกตั้งแต่ปีห้าแปด ห้าเก้าแล้วก็หกศูนย์นะครับ ถือว่าปลุกเสกสามไตรมาสเลยนะครับแล้วก็มีบางส่วนนะครับ ที่อยู่ใน โบสถ์เนี่ยจนถึงปีหกหนึ่ง หกสองเลยนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีด้วยกันสองพิมพ์นะครับก็จะมี พิมพ์หลังยันครูพุทธซ้อน นะครับหรือยันพระเจ้าอมโลกแล้วก็หลังยันดวงอัครมหาเศรษฐีแบบนี้นะครับ ซึ่งหลังยันดวงอัครมหาเศรษฐีเนี่ยนะครับก็จะช่วยเสริมดวงชะตาให้ทำมาหากินคล่องค้าขายร่ำรวยอุดมด้วยโชคลาภนะครับ ส่วนหลังยันครูพุทธซ้อนเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของแคล้วคลาดของกระพันชาตรีนะครับเพราะมีประสบการณ์อยู่ที่ภาคใต้นะครับ รุ่นนี้นี่มีคนเอามาลองยิงเหมือนกันนะครับก็ปรากฏว่าแชะแชะแชะนะครับ ไม่แตกสักเม็ดเลยนะครับ วันนั้นผมไลฟ์สดเนี่ยนะครับก็มี ใครก็ไม่รู้นะครับที่เข้ามาเป็นลูกค้ากันแล้วก็คอมเมนต์เขาบอกเลยว่าเห็นกับตาเลยนะครับว่า นะครับยิงไม่แตกสักเม็ดนะครับ ถือว่าเป็นตำนานสุดยอดของพระผงนะครับ ผสมมวลสารเก่า มากมายจากทั่วประเทศนะครับ ซึ่งเป็นสุดยอดของมวลสารเลยนะครับแล้วก็มวลสารของหลวงพ่อพัฒน์อาทิเกศาชานหมากจีวรสีผึ้งสายสิญจน์ดอกไม้บูชาพระข้าวก้นบาทพลอยเสก ผงตะไบชนวนหล่อพระจากหลายๆพิธีผงกระเบื้องราคาโบสถ์หลวงพ่อเดิม นะครับ รุ่นนี้ก็จะมี หลายๆสีเหมือนกันนะครับ ก็ สวยงามเลยนะครับอย่างสามองค์นี้ก็จะเป็นตะกรุดเงินตะกรุดทองฝาบาทแล้วก็ตะกรุดทองแดง เกศาลอยเด่นเต็มเลยนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นี่แบบไม่มีตะกรุดก็มีเหมือนกัน นะครับ สุดยอดของพระประสบการณ์นะครับปลูกเสกยาวนานนะครับใครที่มองหาอยู่ ก็ทักษะมาได้ นะครับ รายการต่อไปก็จะเป็น มีดวรับกติวัดสร้างเองออกปีหกหก เดี๋ยวทีนี้ก็จะเป็นมีดใบขนาดห้านิ้ว ตอกลายเสมาครึ่งใบ แล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลัง ลายเสมาครึ่งใบเนี่ยถือว่าเป็นลายนิยมสุดนะครับของ มีดวัดห้าลาย ต่อโค้ดพัดหกหกชัดเจน ด้านละฝักทำจากไม้ขนุนตายพรายหนุนดวงชะตาหน้าที่การงานการเงิน แม้สางกษัตริย์ยกคิ้วสวยงามเข้มขลัง สำหรับท่านที่มองหาอยู่ก็ทักถามมาได้ นะครับ ส่วนรายการต่อไปก็จะเป็น มีดยุคต้น แต่ยังจะเป็นนะครับมีดยุคต้นที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่ก่อนที่จะมีการต่อโค้ดอย่างเป็นทางการ เมื่อปีหกสิบนะครับ ซึ่งมีดแบบนี้นี่สร้างมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ด ห้าแปดประมาณนี้นะครับ ซึ่งลายต่อของมีดเนี่ย ช่างกำลัง จะหาเอกลักษณ์ในการต่อกลายนะครับ ซึ่งเด่นอย่างนี้ก็จะเป็นขนาด สองจุดห้า นิ้ว ต่อกลายเสมาเต็มใบแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังเลยนะครับ ด้านละฝักทำจากไม้สลาหลังเก่าหลวงปู่เทพภาษาทะเล นะครับ สวยงามเข้มขลังเลย นะครับใบมีดเนี่ยเป็นใบเหล็กตีร้อนนะครับถ้าใครที่มีมีดหอฉันปีห้าเก้านะครับก็ลองเอาเปรียบเทียบดูนะครับก็จะรู้เลยว่าเนี่ยนะครับ มีความคลาสสิกสวยงามมากๆนะครับ ซึ่งการจะหามีดที่คลาสสิกแบบนี้นี่ณตอนนี้ไม่มีแน่นอนนะครับไปดูได้เลยนะครับใครที่มีมีดตั้งแต่กลางปีหกสามมาเนี่ย จะไม่มีความใกล้เคียงแบบนี้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยการตีมีดแบบนี้นี่ เอกลักษณ์แบบนี้ก็จะเห็นแค่ในมีดยุคเก่าๆเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมีใบขนาดสามนิ้ว นะครับ ซึ่ง เหลือไม่เยอะแล้วนะครับมีอยู่ไม่กี่เล่มนะครับผมบอกเลยหมดแล้วคือหมดเลยเป็นมีดที่ผมเองเนี่ยผมก็ตามเก็บส่วนตัวไว้จำนวนหนึ่ง แล้วก็มีน้องนะครับที่ไปบุกบ้านลูกศิษย์ใกล้ชิดนะครับก็จะเป็นคนขับรถให้หลวงพ่อคนเก่านะครับแล้วก็ลูกศิษย์ใกล้ชิดจริงๆนะครับที่ได้รับมีด รุ่นนี้นี่จากมือหลวงพ่อเนี่ยมาเยอะเลยนะครับมีดรุ่นนี้เนี่ยหลวงพ่อท่านจะใช้ ปัจจัยส่วนตัวนะครับในการว่าจ้างช่าง ตีมีดมาส่งวัดเพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหา ได้ทำบุญบูชาของดีไว้ติดตัวนะครับ แล้วก็เวลามีงานที่วัดเนี่ยนะครับมีการจัดงานเนี่ยหลวงพ่อท่านก็จะสมนาคุณผู้ที่มาช่วยงานนะครับ ด้วยมีดหมอเนี่ยแหละครับท่านไม่ได้ให้เงินเป็นการสมนาคุณนะครับแต่จะแจกเป็นวัตถุมงคลมีดหมอเนี่ยแหละครับไม่ว่าจะเป็นแม่ครัวหรือ ผู้ที่ไปช่วยกางเต็นท์เคลียร์พื้นที่อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ บางท่านก็เรียกมีดแบบนี้ว่ารุ่นแจกแม่ครัวนั่นเอง นะครับ หลวงพ่อเนี่ยท่านได้ควบคุมการบรรจุมวลสารเองนะครับแล้วก็ปลุกเสกให้อย่างดีอย่างยาวนานเลยนะครับ เพราะว่าท่านจะเสกในโบสถ์ วัดห้วยด้วนเนี่ยนะครับเสกทุกวันนะครับเช้าเย็นเช้าเย็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครที่อยากจะได้ของดีไว้ใช้นะครับแนะนำไว้ใช้เลย นะครับแบบนี้ควรจะเก็บไว้ใช้เลยนะครับ ถ้าใครที่มองหาของดีไว้ใช้เนี่ยปลุกเสกนานๆเนี่ยนะครับเจตนาการสร้างดี ก็แนะนำนะครับรุ่นนี้เลยนะครับผมมีมาแบ่งปันอยู่ไม่เยอะนะครับอยากจะได้ สองจุดห้า นิ้วหรือ สาม นิ้วเนี่ยลองทักสอบถามมาได้นะครับ ถ้าใครที่มองหาอยู่ก็สอบถามมาได้นะครับ ส่วนเหตุการณ์ก็จะเป็นนะครับมีดขนาดสาลิกา ใบ หนึ่งจุดห้า นิ้วยาวรวมประมาณ สาม นิ้วเป็นมีดวาระปกติวัดสร้างเองออกปี หกหก นะครับตอกลายเสมาเต็มใบแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลัง ต่อโคดพัดหกหก ด้านละฝักทำจากงาช้างนะครับ แหมเนี่ยเงินแท้ ซึ่ง ด้ามตัดแบบนี้เนี่ย ล่าสุดนะครับช่างตีมาส่งวัดเนี่ยประมาณสามสิบเล่มนะครับ ก็จะมีแบบด้ามตัดเนี่ยเพียงห้าเล่มเท่านั้นนะครับ แล้วหนึ่งในห้าเล่มนั้นคือผมเอามาได้นะครับก็เอามาแบ่งปันนะครับ ด้วยความที่หายากแล้วก็นิยมนะครับด้ามตัดเนี่ย ก็ไม่แปลกนะครับที่ราคาจะสูงนะครับดังนั้นนี่ผมก็แบ่งปันในราคาเบาๆอยู่นะครับ ใครที่ชอบของหายากนะครับแต่ละปีเนี่ยเพื่อนๆไปดูได้เลยนะครับ มีดด้ามงาฝักงาเนี่ยสร้างน้อยอยู่แล้วนะครับแล้วยิ่งเป็นด้ามตัดเนี่ย แทบจะไม่มีเลยนะครับแล้วก็มีคนตามเก็บตลอดดังนั้นมีเข้ามาแล้วนะครับแต่ท่านที่มองหาอยู่ก็ทักถามมาได้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจรายการวัตถุมงคลนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่เรา ราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเอง สนใจรายการไหน ไหวราคาไหนเนี่ยก็ทักสอบถามมาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับทุกวันอาทิตย์ เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไลฟ์สดช่องนี้เลยนะครับนัวหนึ่งหกแปด Amulet เรามาศึกษาวัตถุมงคลร่วมกันนะครับ แล้วก็มีวัตถุมงคลแบ่งปันแน่นอน อย่าลืมเข้ามากันเยอะๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นช่วงที่เพื่อนๆรอคอยนะครับ ช่วงแบ่งปันแค่พันเดียว ก็จะมีมาสองรายการเท่านั้นนะครับนั่นก็คือ มีดยุคต้นขนาด สองจุดห้า นิ้ว พร้อมของแถมนะครับ นี่เลยนะครับผมบอกเลยว่ามีดรุ่นนี้เนี่ยน่าใช้ที่สุดเลยนะครับเพราะว่าเจตนาการสร้างดีแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นด้านและฝัก ทำจากไม้สลา หลวงปู่เทศภาษาทะเลนะครับซึ่งเป็นไม้ยุคเก่าจริงๆแล้วก็มวลสารเนี่ยหลวงพ่อท่านก็ควบคุมการบรรจุมวลสารเองเสกให้อย่างดีในโบสถ์เลยนะครับ ใครเร็วใครได้ นะครับก็ทักถามมาได้ นะครับ ต้องมีแบบนี้เลย ถึงจะเรียกว่าเด็ด ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆเพื่อเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อต่อไป นะครับแล้วก็เป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่เนี่ยให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ ทุกๆคนนะ ให้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดไปนะลูกนะทุกๆคน